วันนี้เรามาชมการเจอกันของสองทีมที่รอดพ้นจากการตกชั้นแบบหวุดหวิดเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นกฤษณะเกษมกุลวิไลครับ ส่วนทางฝั่งของทีมเยือนลำพูนวอริเออร์ครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันครับ ผู้รักษาประตูเป็นนนท์ม่วงงามแนวรับมี
อ่ะมาแล้วครับ เกมเริ่มครับ ที่สนามทะเลหลวงครับเป็นสุโขทัยเจ้าบ้านเสื้อสีแดงครับออกสตาร์ทก่อนนะครับพวกเขาจะบุกจากซ้ายไปขวานะครับขณะที่ทีมเยือนราชันโคขาวลำพูนมาในเสื้อสีฟ้านะครับ ผู้เสียสัญญาณครับเล่นใกล้ๆครับจักรีปานคำตั้งป้อมอัดด้วยขวาลูกนี้ติดเซฟครับโอ้โหยิงเกือบเข้านะครับลูกนี้นี่ไม่ปัดนี่โดนแน่ครับกิติพันธ์
มานี่ครับดูจังหวะอยู่กันแม่นี่ครับลูกมันเหมือนจะฮุกลงก็ต้องออกแรงครับจังหวะนี้
ดีนะครับว่าตาอัวจะชิงคืนย้อนหลังไปนิดนึงแต่ว่ายังตามมาเอาบอลได้ครับทางเนเกบ้าโอ้แล้วให้ช่องนี้ มีลุ้นแล้วครับทางตาอัวเข้ามาในกรอบเขตโทษเอียงเอียงปาดเข้ามาแล้วมีว่าแทบชนคานเข้าประตูครับ โอ้โหได้ประตูขึ้นนำไปแล้วครับลำพูนวอริเออร์ครับโดยโมฮัมเหม็ดออสมัน
นะเนกาป้าปินโต้ครับจ่ายกับตาอัวครับแล้วก็กระชากไปสุดเส้นแล้วก็มองหาเพื่อนครับหักกลับมาก็เรียบร้อยครับ
ยิงเด็ดขาดมาก เช็ดคานไหนเข้าประตูไปแบบหมดจดเลยครับลูกนี้โมฮัมเหม็ดออสมัน
ก็ลูกเกมดีกว่านะครับในช่วงแรกนะครับจังหวะที่กระชากหนีสราวุธไปแล้วก็ตบกลับหักเข้ามาครับแล้วก็เป็น
ของทางสุโขทัย เปิดลูกนี้เข้าไปได้เสยโอ้โหไม่เข้าครับแหม
เปิดมาแล้วก็คนเดียวเลยครับได้ขวิดลูกนี้ ไม่ตรงกรอบถ้า ตรงสัก
โขกเสยมาทศพรกลายเป็นตั้งให้บักโจ้ครับบักโจ้ล็อกแล้วเปิดเข้ามากิษณะบอลเลยมาเสาไกลจับไม่ค่อยดีแล้วซัดไปติดบล็อกครับทางสมคิด แต่ยังยังไม่ชัดมาก
นี่ครับชมบัตโจ้ครับหยอดมาหลุดมานี่ครับ สมคิดไปแต่งบอล
ทุ่มมาบักโจบักโจนี่เก็บผิวจริงๆครับดูครับไปแล้วครับหนีไปสองคนแต่บอลเหมือนจะยาวแต่ก็ยังไปเทิร์นอีกทีนึงได้ฟาวเฉยเลย
นี่ครับไวกว่านะครับ
บอลเป็นกัปตันทีมครับเจ้าซันปิยราชลาจังหลีดวิ่งมายิงตกพื้นปัดออกไปได้ครับโอ้ลูกนี้ยิงเอาเข้ากรอบอะครับแต่บอลมันตกพื้นก็เลยอยู่มานานมากครับ เปิดเข้ามาแล้วได้โคโอตัวคุมเส้นครับแล้วซับข้ามคานครับ โอ้ยบักโจ
นี่ครับเปิดเข้ามาน่าจะเป็นสราวุธครับโป่งโอ้โหมีชนเสาด้วยนะครับ นี่ครับโถมเข้ามาโหม่งครับนี่ครับชนเสาครับ
ไม่เกี่ยว ดวลกับสมคิดครับ <laughs> สมคิดท้าใช่ไหมครับ
นี่ครับเชิญไปได้เลยครับไม่ไปก็เข้าเลยครับดักไป
หรือว่านี่เกมว่านี่ประตูหรือเปล่านะครับ
ครับ
ปิยราชครับลูกฟรีคิกเปิดเข้าไปเสาไกลแล้วโขกลูกนี้ได้ไหมครับยังไม่ได้ครับสุโขทัย โอ้เป็นบักโจอีกแล้วที่เป็นคนเก็บจังหวะสุดท้ายแล้วก็ทำไม่ได้ครับแล้วก็หมดเวลาไปเลยครับครึ่งแรกครับเป็นลำพูนบุกมานำสุโขทัยหนึ่งศูนย์ นำท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาที่สนามทะเลหลวงครับมาชมการแข่งขันฟุตบอลรีโว่ไทยลีกนัดปิดฤดูกาลกันต่อนะครับเกมที่ทะเลหลวงครับครึ่งแรกเป็นสุโขทัยเจ้าบ้านที่ตามหลังลำพูนครับลำพูนครับมองมองละวินครับ ให้มาตรงนี้พัชรพล ฝากที่ออสมัน ตักเข้าไปในกรอบกิติพันธ์ชกแล้วเก็บบอลไม่ได้ครับทางสุโขทัยอู้แล้วลำพูนน่ากลัวแล้วครับมองมองละวินยิงไปซ้ายข้ามข้างครับโอ้โห ลูกนี้เน้นๆแล้ว
นี่มีสูงเลยนะครับนี่ครับเคลียร์ออกมาครับโบนิย่าแต่เก็บตกได้ครับทางลำพูนแล้วก็แทงทะลุให้หม่องหม่องละวินเนี่ยครับล็อกหนึ่งครั้งแล้วก็มาเห็นช่องแล้วนะครับ โอ้โหแต่ข้ามคานไปครับ
กระแทกออกมากฤษณะแล้วทางขวามีพื้นที่ครับเอาแล้วครับจะได้ลุ้นครับจังหวะนี้ทางสุโขทัยโดยสมคิดให้มา อนุชิตต่อมาโบนิยาได้ซัดลูกไม่เข้าครับโอ้ยิงลูกนี้ไม่ใกล้เคียงครับน่าเสียดาย
นี่ครับเดี๋ยวดูครับจังหวะลากมา เนี่ยครับแม่ โอ้โหยิงออกไป ไม่ได้ลุ้นเลยครับจังหวะนี้ แม่เหมือน
ซิโซโกนี่ดวลกับ สลิงคานครับ แล้วลูกนี้เตะมุมครับยังโดนสกัดแล้วมองมองแล้ววิ่งซัดเรียบร้อยเลยครับ โอ้ลำพูนเกมไม่ได้ดูเหนือกว่านะครับแต่ได้ประตูที่สองครับจากจังหวะสกัดไม่เด็ดขาดของสุโขทัยครับนาทีหกสิบห้า
โอ้โหครับ ตอนนี้นี่สุโขทัยนี่เหนื่อยหนักขึ้นลีครับนี่ครับลูกเตะมุมเข้ามาแล้วก็มงเกี่ยวมาเข้าทางมองมองละวินครับโอ้โห ยิงซ้ำดาบสองเข้าไปจังหวะนี้บอลไม่ตกพื้นเลยนะครับยิงได้ มุมได้
ดีครับบุญเก่ายังเยอะครับเอาแล้วตรงนี้มาแล้วครับในกรอบเขตโทษตาอัวเปิดไปเสาไกลเน้นๆเลยครับในเกมว่าอูแต่คงไม่เข้ากรอบแต่ว่าสุโขทัยสกัดเกือบเข้าประตูตัวเองครับ
นี่ครับตักมาครับตาอัวแล้วก็ตั้งโมงเลยนะครับนี่ครับมาโอ้โห
เอาพลังมาจากไหนครับวันนี้ แล้วให้ตรงนี้ ไม่มีธงครับไปแล้วครับตาอัวไปแล้วดอสันโตสด้านไกลมีอนันต์ตาอัวมาเองแล้วงัดตรงนี้เรียบร้อยครับโอ้แทบจะเป็นประตูปิดเกมเลยครับ สามศูนย์
นาทีแปดสิบสองครับ นี่ครับจังหวะโต้กลับไม่ล้ำนะครับ ตอนนี้ก็วิ่งห้าคนเลยครับของสุโขทัยตามมา จิ้มลูกนี้เข้าประตูไปครับ ตาอัวเฟเรล่าดอสซานโตสครับทำประตูที่สี่ในลีกฤดูกาลนี้นะครับ ให้ลำพูนวอริเออร์ครับบุกนำสุโขทัยเอฟซีสามต่อศูนย์
แม่เกมมันมันดูชะลอไปนิดนึงเอาแต่ยังมาได้นะครับอัครพงศ์ยิงติดเซฟครับเกือบได้ประตูเหมือนกันครับอัครพงศ์ผู้พิเศษ
ครับ นี่ครับอันนันต์ เนี่ยครับไหลให้อัครพงศ์ครับยิงตามน้ำเลยครับ
หาพื้นที่เก่งมาก
ครับ ดาวซัลโวของทีมนะครับ
เมืองทองก็บุกไปชนะเชียงรายแล้วก็บีจีก็เปิดบ้านชนะเทโร นะครับส่วนการท่าเรือนี่ชนะนครปฐม หกศูนย์ เลยนะครับหมดเวลาการแข่งขันครับที่สนามทะเลหลวงนะครับก็จบลงไปครับอาจจะล่าช้ากว่าคู่อื่นนิดนึงเนื่องจากมี